าร์นี้ว่างไหม ไปดรีมเวิลด์กัน อืมชวนแฟนแกไปด้วยนะ ได้ได้เดี๋ยวฉันชวนเพื่อนคนอื่นอีก งั้นเจอกันสักสิบโมงแล้วกันนะ เออเออเออได้
บอกว่าไง ใช่ไหมหมวยเอ้ย เออต้องอย่างนี้แหละ
โอเคนั้นเดี๋ยวเจอกันนะอืม เอ้า เพิ่งจะเติมไปนี่ น้องคะน้อง เปลี่ยนแก้วให้พี่หน่อยแก้วมันรั่ว
มันจะรั่วได้ไงวะ เออครับครับสักครู่นะครับ เฮ้ยหนู นี่มาดูดน้ำคนอื่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยพ่อแม่ไปไหนไม่ดูลูกเลย โอ้โหแล้วเอาสายยางมาจากไหนเนี่ยพอเลย โอ้ยแสบจริงๆ
หนูขอโทษค่ะ หนูหิวน้ำ
นี่ถ้าหิวน้ำเนี่ยก็ไปซื้อกินสิไม่ใช่มาทำแบบนี้นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าขโมยนะรู้ไหม
น้องเดี๋ยวถ้างั้นเอาน้ำมาเปลี่ยนให้แฟนพี่ใหม่เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็เอาเด็กนี้ไปส่งตำรวจเลยสกปรกไปไปไหนแล้วไปไป
อย่าจับหนูเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอตังค์แม่มาจ่าย
โอ้โห แล้วทีนี้เนี่ยมีตังมาจ่ายนะแล้วก่อนทำหน้าก่อนหน้านี้ทำไมไม่คิดหืม
นี่น้องเมื่อไหร่พี่จะได้น้ำเนี่ย
เออ
รอนานแล้วนะอย่าโมโอเอดิหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มานี่เลยตัวดี มา เฮ้ย ดื้อจริงๆเลย
นิชา กินสปาเกตตี้สิลูก นิชา เอ้ยนิชาหายไปไหนอะนิชา นี่หยุดนะ นี่แกกล้าดียังไงอะมาจับลูกสาวฉันอะ นี่ปล่อยลูกฉันนะ
อ๋อ นี่คุณเป็นแม่ของเด็กคนนี้เหรอครับ วันนี้ลูกค้าเยอะซะด้วยผมก็ไม่ทันสังเกตว่ามีผู้ปกครอง
นี่แล้วคุณมาบอกฉันทำไมเนี่ย ฉันยังไม่ได้ถามเลย
ปากดีซะด้วย ถึงว่าสอนลูกมาได้แบบเนี้ย
นี่ แกมีปัญหาอะไรกับฉันเนี่ยฮะ ถึงได้พูดจาสามหาวแบบเนี้ย ผู้จัดการอยู่ไหน ไปเรียกมา ฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดเลย
นี่คุณฟังผมนะ ลูกคุณอะเอาสายยางมาขโมยดื่มน้ำอัดลมในแก้วคนอื่น
มีเหตุอะไร
มันถูกแล้วเหรอ สอนลูกไงอะครับ
ไม่จริงอะลูกฉันไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นหรอก ลูกฉันน่ารักจะตาย
ก็มีแม่ให้ท้ายแบบนี้ไงลูกถึงได้เป็นแบบนี้อ่ะ
ใช่ครับ ลูกคุณเนี่ยไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะฮะ อย่ามักง่ายนะขอร้อง
คุณครับผมว่า คุณเอาตัวคุณกับลูกคุณเนี่ยออกจากร้านไปเถอะครับก่อนที่คนอื่นเขาจะรำคาญไปมากกว่านี้
เห็นทะเลาะวิวาทกันหรือเปล่าเนาะเข้าไปดูซะหน่อยสิเราอะ นี่การมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมลูกค้าโวยวายเสียงดังขนาดเนี้ย
ก็แม่เด็กคนนี้สิครับเจ๊ ปล่อยให้ลูกตัวเองเนี่ยไปกินน้ำโต๊ะคนอื่นน่ะหมดเลยอ่ะ ลูกค้าก็ไม่พอใจเลยเนี่ย
เอาแล้วทำไมเธอปล่อยให้ลูกทำแบบนี้ล่ะน้ำก็ขวดไม่กี่บาทเอง
โอ๊ยเพอเจอกันมาใหญ่แล้วใครจะปล่อยให้ลูกไปกินน้ำของโต๊ะอื่น
ก็คุณไง ยอมรับสักทีเถอะรำคาญ
นี่นิชา ทำจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะห้ามโกหกแม่นะถ้าโกหกอ่ะแม่จะฟาดให้
จริงค่ะ
ฮะแล้ว แกทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะถ้าหิวน้ำอ่ะทำไมไม่บอกแม่
ก็หนูอยากกินน้ำอัดลม แม่ให้หนูกินแต่ผักกับผลไม้ หนูอยากกินอย่างอื่นบ้าง หนูเบื่อ และหนูก็เบื่อแม่มากด้วย ที่ไม่เคยฟังหนูเลย
นิชาผลไม้มาแล้วค่ะลูกกินเยอะๆนะ
แม่ หนูเบื่อผักกับผลไม้แล้วอะ หนูอยากกินอย่างอื่นบ้าง หนูยังไม่เคยกินขนมเลย
ไม่ได้อาหารขยะพวกนั้นน่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพนี่ ดูแลตัวเองด้วยสิลูกเชื่อแม่แม่ผ่านมาก่อน
ก็หนูโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อว่าเป็นยายแก่ในร่างเด็ก หนูอยากกินอย่างอื่นบ้างอะ
นิชานิชาไม่ต้องไปฟังคนอื่นเลยนะลูกนี่หนูดูแม่สิลูกหุ่นแม่เนี่ยไม่มีไขมันเลยนะและทุกวันเนี้ยที่แม่ทำอ่ะก็เพื่อหนูเลยนะ กินสิลูก
ก็หนูบอกว่าหนูไม่กิน
ต้องกินแม่บอกว่าให้กินก็ต้องกินสิกิน
ก็ได้ค่ะ
ดีมากนิชาที่แม่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยแม่ทำเพื่อหนูเลยนะอ่ะ เดี๋ยวแม่จะไปทำอาหารเอาไว้ให้หนูไปกินที่โรงเรียนแล้วถ้าแม่กลับมานะผลไม้ยังไม่หมดจานเนี่ยโดนตีแน่
ค่ะ
โถเอ้ยน่าสงสารจริงๆเลยลูกอยากกินถึงขนาดต้องขโมยเขากินเลยเหรอเนี่ย
ผมว่า คุณฟังลูกคุณบ้างนะครับ ผมสงสารเด็กอะ
หนูก็แค่เบื่อเฉยๆ หนูอยากลองกินน้ำอัดลม อยากกินขนมบ้าง และหนูก็อยากกินเยลลี่ที่โรงเรียนเหมือนเพื่อนๆ
เออ
แม่ขอโทษนะลูก แม่ก็คิดว่าอาหารขยะพวกนั้นอ่ะมันจะทำให้หนูเสียสุขภาพ
ปล่อยปล่อยลูกไปบ้างเถอะค่ะ เข้มงวดมากไปอ่ะมันจะส่งผลเสียซะมากกว่า ดูสิคะ เด็กเขาก็ต้องแอบไปดูดน้ำจากแก้วคนอื่น
ขอโทษนะคะ คือฉันเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาทิ้งฉันไปหลังจากที่ฉันมีลูก ฉันอ้วน ฉันไม่สวย เขาเลยทิ้งฉันไปหาคนอื่น คนที่สวยกว่า ผอมกว่า ฉันก็เลยไม่อยากให้ลูกฉันอะต้องมาเจออะไรแบบนี้อะค่ะ
แล้วคุณจะมาลงที่ลูกได้ยังไง ลูกยังเพิ่งไม่กี่ขวบเอง ลูกจะไปเข้าใจอะไรกับชีวิต
ฉันก็แค่คาดหวังว่าอยากให้ลูกฉันได้แต่สิ่งดีๆ ฉันก็เลยมอบสิ่งดีๆให้ แต่ฉันก็ลืมคิดไปว่าทำแบบนี้มันจะทำให้ลูกอึดอัด นิชา แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดเอง
ไม่เป็นไรค่ะแม่
เข้าใจก็ดีแล้ว มันจะได้จบจบไป แล้วก็ขอโทษลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้วุ่นวาย
ไม่เป็นไรจ้ะเจ๊ฉันเข้าใจ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเจ๊แม่ลูกเขาเข้าใจเนี่ยก็ดีแล้ว
เอามาเยอะๆเลยนะ
ได้ครับเจ๊ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ
ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยวันแรกเลยที่เห็นลูกกินแล้วมีความสุขแบบนี้
อย่างนี้เลยนะ เป็นแม่คนนะมันไม่ง่ายหรอก ต้องเข้าใจของอกลูกด้วย เราจะไปคาดหวังอะไรจากลูกทุกอย่างไม่ได้หรอก
ค่ะเจ๊ ต่อไปเนี้ยฉันจะคุยกับลูกให้มากขึ้น จะไม่เข้มงวดเกินไป
ดีแล้วแหละ เจ๊ก็มีลูกสองคนโตหมดแล้วล่ะ เจ๊เข้าใจ ต่อไปเนี้ย ก็ค่อยๆสอนเขาล่ะ อย่าไปให้แอบกินของคนอื่นแบบนี้อีกมันไม่ดี
ได้เลยค่ะ ยังไงต้องขอโทษนะคะ ที่ทำให้ทางร้านวุ่นวายแบบนี้ ส่วนค่าขนมที่ลูกฉันกินไป เดี๋ยวฉันจ่ายเองนะคะ
ไม่เป็นไร ฉันนึกว่าให้หลาน ดูสิเนี่ย ดูเขากินสิ น่าอร่อยออก
กินด้วยได้ไหมเนี่ย